ซะเหลือเกิน
นิดนึงจ้ะ สวัสดีคร
หมดัเวลาทำการแสดง
บ บ้าบอ
อะไรอ่ะ
เพิ่งมาครึ่งเรื่อง วันนี้เลิกตีสี่ครึ่ง
โอ้โห ไม่ต้องกลัวฮะเราเล่นดึกนะฮะ
สวัสดีพี่น้องทางไร้กลุ่มปิดและด้านหน้าเวทีทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม เดี๋ยวตีห้าหกสิบเราเลิกเลยนะฮะ กราบไม่คู
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อยากจะร้องจังอยากจะโชว์เสียงจังเลยเข้าใจไม่ได้ลิเกนาน
ทำไมอ่ะ อ่าฮะ
แหมคันคออยากจะร้องเห็นน้องเบ้นร้องเลยเป็นไงเมื่อสักครู่โจ๊กเขาร้องแล้ว
ลองแล้ว
กรอย่าซ้ำกันนะ
โอ้ยไม่ซ้ำหรอก
ไม่ซ้ำนะ
ไม่ซ้ำ
กรเนี่ยอย่าซ้ำกัน
แม่ย้ำย้ำเหมือนให้กูซ้ำอ่ะ รับรางวัลรับรางวัล
ภายในราม ยามลุงศิษย์วัดก็มุ่ง ธรรมะ มารยาทดี ไม่แน่นาย หมายมานะ ผมไม่ เลยรังเริกราง กระบองกระบี่ ตีทวน ผมเรียนครบถ้วนท่าที ผมเรียนเชิงชั้น พิธันพิธี ไม่เคยหลบลี้ หันหลัง ผมเฝ้าขยัน มันเพียร ประดุจแสงเทียน ส่องทาง
ขอเสียงประมืออีกสักครั้งครับเป็นกำลังใจกับพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกผู้สร้างสรรค์น้องซัน
วงศธร
ครับผม
ชีวิตของเราเกิดมาทุกวันนี้นะ ทำไม
ยังไม่ได้ร้องเลย
อ๋อ
บอก คุยกับแม่แม่ก่อนสิรีบเล่นเหรอ
อ่ะร้องสักนิดหนึ่ง
ร้องเหรอ
ใช่
ออยะหน่อยเร็ว ยกมือคำนับกราบสามครั้ง พุทโธ ที่นั่ง ซ้ายขวา
เสียงดี
สิบนิ้วคำนับก้มกราบวันทาสิบนิ้วคำนับก้มกราบวันทาใช่จะเอ่ยว่าจะบ่งชี้ ใช่จะเอ่ยว่าจะบ่งชี้ พอเรื่องกำลังโทรว่าออกรถเวลาสิมาหมดพอดี
ดีมาก โอ้ยบ้า
อะไรอ่ะ
ขยันเลิกจังเลย สงสัยหิวหก
ช่วงนี้แปลกๆครับดาวตลกและร้องก่อนทั้งคู่สงสัยจะตั้งคณะใหม่ครับ
จุจุ รับรางวัลเพลงนี้
โอ้ย
แค่ตบรางวัลธรณีจะจะสูบกูซะแล้ว เฮ้ยเกือบ
ทุกวันนี้นะครับดาวตลกคณะอื่นเล่นได้อะไรได้
ครับผม
คณะผมเนี่ยมีหมอลำซิ่งด้วยเล่นไม่ค่อยได้
ทำไมครับ ครับผม
กลัวมันจะไลฟ์สดด่า
<laughs> เอ้ยมา
มาแป๊บหนึ่ง โอ้โอ้กูดวงไม่ดีไม่หลุดเลยว่าเขาไม่หลุด
ไม่ ไม่ไม่ไม่
น้องบอยดวงแข็งมาก
เดี๋ยวพ่อแก
พูดถึงไม่ได้ <laughs> เพราะแกลงโทษ
โอ้ยไม่เคยให้สบายใจเนี่ยกะจะมาเล่นลิเกที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอะพี่
ทะเลาะกับยายจันข้างบ้านมาเช้าอะดิ
เอายายจันเขาเป็นคนบริสุทธิ์คุณนิสัยดีนะพี่
ก็ลองคิดดู
ทำไม
ลองคิดดูซันมะม่วงเนี่ยหูปลูกข้างบ้านดก
ทำไม เออ
ลูกนี่เต็มไปหมด
ใช่ทำไม
ย้อยไปทางนู้นทีย้อยไปทางนี้ที
ยังไงซิพี่
มาเช้าจะไปรดน้ำซะหน่อย
อืมทำไมอ่ะ
ยายจันเดินมาเด็ดมะม่วง
เฮ้ยบ้าบอยก็แค่เรื่องเด็กมะม่วง
เรียกตำรวจจับยายจันตำรวจบอกจับเขาไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มะม่วงบ้านเราเนี่ยย้อยไปบ้านคนอื่นใช่ไหม
เออ
ก็ไปของคนอื่นบอกบุกบุกลุกทางอากาศ
เฮ้ยบ้า
จริง
ได้เหรอ
เขาเรียกบุกรุกทางอากาศยายจันเด็ดกินเลย
ยายจัน
โมโหจึงไม่รู้จะทำไงเดินปุ๊บเปลี่ยนไปประมาณตอนเย็นๆลูกสาวยายจันซักผ้า
เออ เออ
ซักผ้าตัวอยู่บ้านยายจันแต่ตูดมาบ้านเรา
เออ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็จวกลูกยายจันเลย
โอ้ย
ยายจันแจ้งตำรวจจับฉันนี่
เอาแล้วแล้วตอนนี้เป็นไงเหตุการณ์เพราะมันใหญ่นะไปไปไปซัดลูกสาวเขาอะ
ตำรวจจับไม่ได้หรอก
ทำไมอะ
เขาเรียกบุกรุกทางพื้นดิน
แบบนี้ก็มีเหรอพี่
มะม่วงแกจะเก็บลูกข้าจะไม่สอยเลยเหรอ
งั้นเล่าเรื่องที่ประเทศเราให้ข้าฟังหน่อยสิล่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่านนี่ตังก็กระหม่อมแป๊บหนึ่ง เก็บไว้เดี๋ยวโอนให้แม่อีก
โอเคดีมากค่อยๆเก็บไปสะสมลูก
ครับผม
โอเค ทุกวันนี้ฉันเกิดมา
เป็นเร็วที่สิงห์ชัยพร้อมด้วยราเชนขึ้นเฝ้า
ไม่ได้สามัญชนคนธรรมดาข้าสิงห์ทองพ่อสิงหราชส่งมาร่ำเรียนเพลงดาบเพลงทวนมีเพื่อนด้วยกันอีกสองคน
อ่าฮะ